เคยไหม หงุดหงิดจนแทบคลั่ง เพราะหาของสำคัญไม่เจอสักที ไม่ว่าจะเป็นกุญแจบ้านกระเป๋าสตางค์หรือแม้แต่รีโมททีวี ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปด้วยดีลสุดฮอตที่เราไม่อยากให้คุณพลาด ตอนนี้ Apple AirTag Pack 4 ชิ้นกำลังลดราคาแบบกระหน่ำ Summer Sale บน Shopee จากราคาปกติ 3,990 บาท ลดเหลือเชื่อเพียง 2,980 บาทเท่านั้น ตามลิงก์นี้เลย https://s.shopee.co.th/2g3l1lpn1e https://s.shopee.co.th/2g3l1lpn1e ใครที่ชีวิตนี้วงเวียนอยู่กับการหาของบอกเลยว่าต้องมีติดตัว AirTag กลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้ง เพราะราคาที่ Shopee จัดให้มันเย้ายวนใจเหลือเกิน แต่ที่สำคัญกว่าราคาคือความสามารถในการติดตามสิ่งของที่หายไปได้อย่างแม่นยำลองนึกภาพว่าคุณวางกระเป๋าตังค์ไว้ที่ไหนสักแห่งในบ้านแล้วจำไม่ได้ AirTag จะช่วยคุณตามหามันได้อย่างรวดเร็ว แล้ว AirTag มันดียังไง ทำไมถึงเป็นไอเทมยอดฮิตสำหรับคนขี้ลืม คำตอบคือระบบ Find My ของ Apple ที่ทำงานร่วมกับ AirTag ได้อย่างลงตัวทำให้คุณสามารถระบุตำแหน่งของสิ่งของที่ติด AirTag ไว้ได้แบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นกุญแจรถกระเป๋าเดินทางกล้องถ่ายรูปหรือแม้แต่สัตว์เลี้ยงแสนรัก ถึงแม้ว่า Apple จะไม่ได้แนะนำให้ใช้กับสัตว์เลี้ยงโดยตรงก็ตาม แต่ตรงนี้แหละที่เริ่มเป็นประเด็น บางคนก็ว่ามันเป็นวิธีที่สะดวกแต่บางคนก็กังวลเรื่องความปลอดภัยของสัตว์เลี้ยงคุณคิดเห็นยังไง แต่เดี๋ยวก่อน หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้ว AirTag มันทำงานยังไง ง่ายๆเลยครับ AirTag จะส่งสัญญาณบลูทูธไปยังอุปกรณ์ Apple ที่อยู่ใกล้เคียง เช่น iPhone iPad จากนั้นอุปกรณ์เหล่านั้นจะส่งข้อมูลตำแหน่งของ AirTag ไปยัง iCloud ของคุณทำให้คุณสามารถดูตำแหน่งของ AirTag บนแผนที่ได้ สำหรับคนที่อยากลองใช้แค่ชิ้นเดียว Apple AirTag 1 Pack ก็มีลดราคาอยู่นะ https://s.shopee.co.th/2g3l1lpn1e แต่ถ้าอยากคุ้มค่า Apple AirTag 4 Pack คุ้มกว่าเห็นเห็น https://s.shopee.co.th/2g3l1lpn1e ดีลนี้หายากจริงๆครับ ราคานี้ถือว่าเป็นราคาต่ำสุดเท่าที่เคยเห็นมาในช่วงเทศกาลปลายปีแบบนี้เหมาะมากๆ ที่จะซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเองหรือให้คนที่คุณรักที่ชอบทำของหาย หรือแม้แต่คนที่คุณแอบอยากรู้ว่าเขาไปไหนมา อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นที่น่าสนใจ AirTag สามารถใช้ติดตามคนได้ไหม คำตอบคือได้ แต่ควรใช้ด้วยความระมัดระวังและเคารพสิทธิส่วนบุคคลนะครับ สำคัญ โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้มีจำนวนจำกัด และอาจมีการปรับราคาขึ้นได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นอย่ารอช้า รีบกดใส่ตะกร้าก่อนของจะหมด หรือก่อนที่ราคาจะขึ้นนะครับ แล้วคุณล่ะครับ เคยมีประสบการณ์ทำของหายแบบน่าเสียดายไหม คิดว่า AirTag จะช่วยแก้ปัญหานี้ได้จริงหรือเปล่า มาแชร์ความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลย